ผู้ใหญ่บ้านครับ
ครับผม
เอาหิวข้าวไหม
นี่เนี่ยหิวข้าวไปซื้อข้าวเด้อ
เอาก๋วยเตี๋ยวไก่นะ
เตี๋ยวไก่ราคาข้าวเดียว
ก๋วยเตี๋ยวไก่
ครับ ไก่มะระบ่
ไก่มะระครับ
เดี๋ยวไปซื้อมะระกับไก่ก่อน ตอนนี้ขายหมูอยู่
ไก่ยังมีแต่แดง
ไก่แดงครับ
อ๋อ บ่ขายไก่บ่
บ่ครับ
ฮะ ผมจะกินก๋วยเตี๋ยวไก่ครับ
ขายหมูแดง เอาเงินมาที่ 2,000 ซื้อ
เย็นตาโฟมีบ่ครับ
นี่ครับ
เอาบะหมี่โฟ
บะหมี่โฟ
แซ่บบ่
แซ่บครับ
บ่ขายไก่หรอ
บ่ขายไก่เลย
พอดีแหละ ผมบ่ค่อยอยากไก่ ผมเป็นโรคเกาต์
ครับ ถ้ากินหมูมันเป็นโรคสิบเด้อ ฮะ บ่ย่านโรคสิบบ่
บะหมี่โฟหมูแดง
ครับ
เอาหมูหลายๆ ครับ
เอาหมูตอนหนึ่งบ่ หมูแดงครับ แดงอีหลี
หมูคือแดงเลย แดง พันธุ์แดง
ฮะ อาบน้ำผึ้งไง หมูผมบ่ได้อบเลย
บะหมี่หมูแดง เฮ็ดเป็นซุแนวตัวพยาบาล
อาบน้ำผึ้ง
หมูแดง
อาบไปเลยจ้ะ
ไผเฮ็ดให้
เฮ็ดเองครับ
ขายหมูแดง
ปลาหมึกก็มีเขาน่ะ เออ เย็นตาโฟครับ ปลาหมึก แมงกะพรุนไว้งมมาเมื่อเช้า เลือด
เตี๋ยวไก่ปอกๆ กลายเป็นก๋วยเตี๋ยวหมูแดงแล้วครับ
เปลี่ยนแปลงนะครับ ไก่บ่ได้ขายแล้ว โฟครับ โฟ นี่ปลาหมึกนั่นน่ะ
บ่เอา ผมบ่มักปลาหมึก
นั่นน่ะเอายัง เลือด
เอาเลือดหน่อยหนึ่งครับ กับหมูแดง
เลือดเอาบ่
เลือดหาของนายเลยครับ
เอามีดไปนำ
เลือดหาน้ำโต้งข้างมาเลยบ่
แมงกะพรุนเอาบ่เนี่ย
เอาต้น เอาตัวเดียวครับ
แมงกะพรุนเอาบ่
เอาตัวเดียว
เอาตัวเดียว แมงกะพรุนสดๆ เลยครับ
มาเด้อ พะจะกินหมูแดงพยาบาล
อยู่ที่เดิม
โฆษณาพยาบาล
อยู่หม่องเก่าหั่นน่ะ
หม่องเก่า
เหลือบ่หลายเลยนะ มาช้าไม่ได้กินนะจ๊ะ ใส่หมูแดง เอาหลายบ่หมูแดง
เอาพิเศษหมูครับ
พิเศษหมู
อย่าเอาตอนใหญ่เลยครับ โอ้ หยาด
เริ่มสิคล่องแล้ว
จะปาดนิ้วใส่มือเขาเนี่ย
ให้เรียบหมดเลย โฟครับโฟ
โฟ
เปิดไหม
บะหมี่โฟ
เออ ลองเบิ่งพี่น้อง ลองเบิ่ง
ผมฮ้อนไหม อยากกินเย็น ผมก็กินบ่ เย็นตาโฟตัวเนาะ
ครับ พยาบาลเปลี่ยนใหม่เด้อ
หมูแดงครับ
พยาบาลโซ่ขายไก่เลย อาจารย์โกมินสอนให้ขายหมู ใส่หลายบ่น่ะ ใหม่ๆ สดๆ เลย
พอแล้ว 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 โอ้ นี่คลิปยาวเลยครับนี่
ครับ
3 นาทีแล้ว
ใส่น้ำเออ
เอาแล้วตัวนี้ก็พอ
มีแต่คลิปกันคลิปยาวนะ โอ้ เอาลูกชิ้นหยังน่ะ หมู
เย็นตาโฟต้องลูกชิ้นอิหยัง
ปลาดิ
ปลาครับ
อร่อยครับ
ปลาผสมหมูเลยครับ แล้วแต่ ปลาผสมหมู แล้วแต่จะจัดให้ผม
เดี๋ยวจัดให้อาจารย์ปลาสมหมู
หมูน้ำเหลือหลายตัวนี้ ปานว่าสิเบิดแล้ว
เบิด
โอ้ แต่หมูสิเบิดแล้ว
ครับ หมูอีน้ำนี่พอดี มันหน่อย มันบ่พอกัน เพิ่นให้ลูกค้าด่า
เพิ่นข่าวว่าเฮ็ดหมูมื้อละ 20 โลแม่นบ่
ครับ ลูกค้าให้เลย
หมูแดงเฮ็ดมื้อละ 20 โล
บ่พอกิน
แสดงว่าขายดีกว่าไก่เลยนี่
ขายดีครับผม
เอามาเลยครับ
หัวหน้าใส่กระเทียมเองวะ
ครับ มาซิมเบิ่งเด้อครับ ใครจะกินหมูแดงผู้ใหญ่บ้าน แซ่บกว่าไก่
3 โมงครับ 3 โมงจอดนี่
แซ่บกว่าไก่ว่าซั่น
กระเทียมหัวหน้าใส่เอง
ครับ
เอาหัวไว้ข้างนอกให้เลยครับ
ครับเนี่ย หมู ฝากร้านเจ้าละ ฝากร้านเนี่ย ผู้ใหญ่บ้านเนี่ย ฝากร้านก๋วยเตี๋ยวเลยเจ้า
ร้านก๋วยเตี๋ยวไก่ครับ เป็นหมูแดง เย็นตาโฟ บะหมี่เกี๊ยว น้ำตกก็มีพี่น้อง ไอ้เลือด
มาเด้อ มากิน
น้ำตกแช่เย็นหน่อยอย่างดี
โทษนะ
น้ำตกก็มีพี่น้อง
ซิมมึงดูครับ
ร้อยเลือดบ่
ซิมมึงดู
นี่ของมีแต่สดๆ เลย แช่เย็นไว้ครับ
มาเอาซ้ำนี่ล่ะ
มา มา มา
ผมไปกินบะหมี่ซิมมึงก่อน
ครับ
เดี๋ยวสิบอกว่าแซ่บบ่แซ่บ
เอาหน่าซิมมึงก่อน เดี๋ยวไปทานต่อ เอามาแซ่บเทถิ่มแล้วนะ
คันบ่แซ่บบ่จ่ายเงินว่าซั่น